I eat them all. <laughs>
ย่าชอบจ้ะ ย่าบอกว่าอร่อยติดใจเลยทีนี้แม่ย่าแบบ
Very good.
สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้แบบพาแม่ย่าขาเลาะมานอกบ้านอีกแล้วจ้ะ แม่ย่าชวนแบบมาตรงห้องเก็บของแกอีกแล้ว แกจะมาเอาของอ่า แกจ้ะ แกบอกแบบเมื่อคืนบอกว่าสิริวัลพาแม่ไปที่ห้องเก็บของหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาของอ่าของฉันมาบางอย่างที่จะต้องเอามาใช้วะเออแบบก็เลยขับรถพาแกมา ตรงนี้ห่างจากบ้านแบบประมาณห้าสิบนาทีจ้ะ เดี๋ยวเราขนของกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกๆคนตามไปอ่ะตลาดอ่าของคนไทยเนาะ เป็นอ่า Asian Market จ้ะ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าอ่าที่เขาขายของอาหารไทยน่ะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแวบไปดูแม่ย่าก่อนจ้ะว่าแกมาเอาอะไร แม่ย่าแววจ้ะมาขนของ มาเอาวันละนิดยังวะ <laughs> มาเอาวันละเต็มรถ เดี๋ยวกว่าบิลลี่จะกลับมาบ้านเนาะย่าก็คงจะขนของไปเกือบหมดแล้วจ้ะแล้วบิลลี่ก็จะไปซื้อห้องเก็บของไปตั้งไว้อยู่ตรงหลังบ้านเอาจ้ะแล้วก็ให้ย่าเก็บของอ่ะของแกเนาะมาดูกันว่าย่าไปค้นเอาอะไรอีกวันนี้ย่าแกมาเอาเสื้อผ้าแกจ้ะพวกเสื้อผ้าที่เอาไว้ใส่ในช่วงหน้าร้อนเนาะเป็นพวกกางเกงขาสั้นเสื้อยืดตัวบางๆจ้ะแล้วก็อะไรด้วยเนี่ยนนะเป็นกล่องหนังดีวีดีของแกมั้งแกเจอของของแกเหรอแกยิ้มได้เหรอจ้ะแกได้ของแกเหรอ
Look.
อ๋อของเครื่องใช้ในครัว
Got everything. Yay! <laughs>
<laughs> ย่าดีใจจ้ะแกหาของที่แกต้องการได้แล้วย่าแกเอื้อมเอาของ
Might have to move them out. Couple of trash bags.
นี่จ้ะมาขนเอาครั้งละนิดครั้งละนิดเดี๋ยวก็หมด <laughs> ย่าแกมาดูของแกทุกสองอาทิตย์จ้ะเนี่ยเราจะให้ดูว่าย่าเอาอะไรไปมั่งรอบนี้เอาไปไม่เยอะเหมือนรอบที่แล้วจ้ะรอบนี้เอาไปไม่กี่กล่องแม่ย่าขาเลาะจะเลาะทุกวัน <laughs> ชวนแบบเลาะทุกวันแกบอกแบบว่าเรามาเอาของที่ห้องอ่ะเช่าที่ฉันเช่าแล้วเราเราไปอ่ะซื้อของอาหารไทยกันไหมเธอจะไปไหมวะเราก็เลยเออจะพาแกไป มีรถเขามาพอดีจ้ะ เช่าอ่ะห้องเช่าเก็บของเหมือนกันรถคันน่ะ เปิดเพลงยังมันเลย ย่าปิดห้องเก็บของแกแล้วจ้ะ เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวแม่ย่าก็ชวนแหววมาอีก แกมาห้องเก็บของแกบ่อยจ้ะ ขาเลาะขาเลาะ เลาะทุกวันออกจากบ้านทุกวันชวนแต่แหววไปนั่นไปนี่ทุกวันแม่ย่าบอกแกชอบเดินจ้ะ แกเดินออกกำลังกายของแกทุกวัน เป็นครั้งแรกจ้ะที่ย่าจะมาร้านอ่ะ Asian Market เมื่อสมัยก่อนน่ะแหววจะมากับปู่ประจำจ้ะ ย่าแกไม่เคยมาสักที แกตื่นเต้นจ้ะวันนี้เป็นวันแรกที่ย่าจะได้มา ต่อไปแกก็คงมาก็แบบตลอดเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาไปดูกันว่าเขามีของอะไรขายมั่ง แต่ร้าน Asian Market ก็นี่จะของน้อยกว่าร้านที่แบบพาไปเมื่อ อ่าสองสามอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ ย่าไม่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้จ้ะ ดูปลา มะละกอก็เนี่ย มีแต่ลูกสดๆจ้ะ ถ้าร้านเนี่ยมีแต่ลูกสดๆแต่มะละกอร้านที่แบบไปซื้อร้านที่ผ่านมาน่ะ มีแต่ลูกเหี่ยวๆดำๆ เดี๋ยวจะเลือกมะละกอสักสองลูกเนาะ อยู่กับร้านตรงนี้ผักไทยก็เยอะเหมือนกันจ้ะ มีพวกเอ่อ เนี่ยผักบุ้ง เนี่ย ผักบุ้งด้วย อันนี้แบบไม่รู้จ้ะว่าเขาเรียกอะไร ใครรู้มั่งเนาะเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเรียกหัวอะไร จะมีพวกข่าสดๆได้จ้ะ ถูกๆหกสิบบาท มะพร้าวจ้ะ ดูย่า ย่าไม่เคยเห็น <laughs> ร้านน่ะ ขายอาหารไทยอาหารจีน ย่าบอกเห็นฟักทอง แกบอกว่ามันใช่แตงโมไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าฟักทอง แกหัวเราะ ยังหอมกลิ่นขนุนเลยจ้ะ ย่าถามแบบว่านี่มันคืออะไร เราจะต้องซื้อขนุนไปให้น้องเจนาต้าจ้ะ นางอยากกิน เราจะเอาอันไหนดีเนาะที่แบบว่าหวานๆนี่จะเอาอันนี้เนี่ย น้องเจนาต้าสั่งให้แบบซื้อขนุนไปให้จ้ะ ย่าแกอยู่ตรงนู้นจ้ะ แกดูของ เราจะให้ดูใบตองจ้ะ ใบตองแช่แข็ง แล้วก็มีใบเตยแช่แข็งด้วย นี่จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆจ้ะ พวกปลาร้าพวกอะไรเงี้ย ตรงนี้จะมี ผักเสียนหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูก่อน นี่น่าจะเป็นพวกผักเสียนดองจ้ะ มีผักอะไรนี่ด้วย อะไรเนี่ย เหมือนขี้เหล็กเลย เนี่ยเบลชอบยี่ห้อเนี่ยจ้ะผักกาดดองสามรส เนี่ยยังอร่อยเลย กระปุกละสามสิบบาทจ้ะ เราจะเอาสักสองกระปุก เอาไปไว้กินกับส้มตำตรงนี้จะเป็นพวกเส้นหมี่ต่างๆจ้ะ เนี่ยเส้นขนมจีนยี่ห้อเนี่ยอร่อยมากๆเลยเนี่ยเราชอบมากๆเลยเนี่ย นี่เส้นขนมจีนยี่ห้อเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปด้วย นี่จ้ะ ย่าชอบกินผัดหมี่ไวๆเดี๋ยวเราจะซื้อไปซองนะ นี่จ้ะเราตามเจอแล้วมาม่าของบิลลี่ เนี่ย บิลลี่ชอบมาม่ายี่ห้อนี้มากๆเลย เดี๋ยวเราจะส่งไปให้บิลลี่จ้ะ เดี๋ยวเอาหลายๆห่อเนาะ แปดเก้า
You didn't.
สิบอ่ะจอย That for Billy.
Oh,
Billy love this.
oh, yeah.
ตรงมุมนี้จะเป็นอ่าจำพวกอ่าขนมต่างๆจ้ะ
Up to, you know.
เนี่ย เป็นพวกขนมต่างๆ น้องอลิเซียก็น้องเจนต้าชอบมากๆเลยเนี่ย เนี่ย ทองม้วนน้องเจนต้าชอบมากๆเลยจ้ะ มีครกใบเล็กๆเลยจ้ะครกหินใบเล็กๆใบนี่สามร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ มีครกไม้ด้วยจ้ะ ครกอันเล็กๆ กระติกน้ำน่ารักดีของคนจีน เราจะให้ดูยาตรงนู้น ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกหม้อพวกซึ้งต่างๆจ้ะ เราซื้อซึ้งจากนี่แหละ เนี่ยจะมีหลายรุ่นจ้ะ มีรุ่นใหญ่รุ่นกลาง รุ่นเล็ก เราจะให้ดูจ้ะ มีที่หนึ่งข้าวเหนียวด้วย มีหวด พาแม่ย่าขาเลาะ ไปเลาะมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาบ้านหิวข้าวจ้ะ
Ah, สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ย่าเหรอ กลับมาถึงบ้านจ้ะพากันไปอ่ะที่เก็บของของย่า พากันไปซื้อของก็ Asian Market เนาะ แล้วก็กลับมาบ้านจ้ะ แม่ย่าหิวข้าวแววบอกแล้วบอกว่าเห็นแวะ ตรงปั๊มน้ำมันแล้วแบบซื้อน้ำซื้อแบบว่าของไว้นั่งกินในรถก็ได้เนี่ยย่าบอกจะกลับมากินข้าวที่บ้าน เดี๋ยวบอกจะให้ดูว่าของแววซื้อมาเนี่ย ของแววซื้อมาจากวันเนี้ยของเท่าเนี้ย จากร้านเอ่อ Asian Market เราจ่ายไปประมาณเอ่อสองพันสี่ร้อยบาทจ้ะของนี่เนี่ย เดี๋ยวเราพามาดูแป๊บๆจ้ะว่าเราได้อะไรมามั่งให้เด็กๆเขา เราได้ขนุนชิ้นนี้จ้ะราคาเอ่อสามร้อยสามสิบบาทจ้ะถ้าเป็นเงินไทย นี่เป็นขนุนของน้องเจนาต้าจ้ะน้องอลิเซียกินไม่เป็น กินเป็นแต่น้องเจนาต้าคนเดียวจ้ะ มีขนมทองม้วนของน้องเจนาต้าด้วย เราได้มะละกอมาลูกหนึ่งจ้ะ มะละกอ ได้เส้นหมี่ไวๆของแม่ย่าแม่ย่าชอบกินผัดหมี่ไวๆเราได้ขนมจีนมาด้วย ขนมจีนแล้วก็มีอ่ะ ผักกาดดองสามรสกล่องละสามสิบบาท ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ตรงนี้จะเป็นน้ำดื่มน้ำผลไม้จ้ะของประเทศญี่ปุ่น ของเด็กๆเขาก็ชอบจ้ะ หกขวด น้องอลิเซียกับน้องเจนต้าชอบดื่มน้ำผลไม้ ยี่ห้อนี้จ้ะ เอาเราได้อะไรมาอีก ส่วนถุงนี่เป็นขนมเกรียบกุ้ง ของน้องเจนาต้าจ้ะ นี่มาจากประเทศไต้หวันเนี่ยอร่อยเหมือนเกรียบกุ้งบ้านเราเลยได้มาสองห่อ ของน้องเจนาต้า ได้สาหร่าย มาสองแพ็ค ส่วนสาหร่ายเนี่ยน้องอลิเซียชอบกินจ้ะ เราได้ขนม อะไร แคนด้า ของน้องเจนาต้าจ้ะ ส่วนป๊อกกี้ ของน้องอลิเซีย ในถุงนี่ เป็นของบิลลี่จ้ะ อยากดูใช่ไหมว่าแบบซื้ออะไรมาให้บิลลี่เพราะเราจะส่งของนี่ไปให้บิลลี่จ้ะ อ้าอยากดูกันใช่ไหมล่ะ มาม่าจ้ะ มาม่าแบบว่าหลายหลายยี่ห้อเลยหลายรสเลยเนี่ย มีแต่มาม่าจ้ะในถุงเนี่ยของบิลลี่ เป็นมาม่าของอ่ะเมืองไทยเราจ้ะบิลลี่จะชอบมาม่าของเมืองไทยเรามากๆเลย ดู เราได้มาถุงนึงจ้ะ หลายซองเลยในเนี่ย บอกว่าจะลองเอาขนมเกรียบกุ้งเนี่ยไปให้แม่ย่าชิมดู เป็นครั้งแรกของแม่ย่าจ้ะที่แกจะชิม เดี๋ยวตามไปดูกันว่าย่าจะกินเป็นไหม Mom, try this snack. That is your first time.
What is this?
จะให้
Very good.
You right? <laughs>
Yeah, good.
แม่ย่าชอบจ้ะ เดี๋ยวแกบอกว่า เดี๋ยวแกจะเข้ามานั่งกินอยู่ในห้องครัว แกชอบ แกบอกว่าอร่อยดี แม่ย่าก็ชอบขนมเกรียบกุ้ง
I eat them all. <laughs>
ย่าชอบจ้ะ ย่าบอกว่าอร่อยติดใจเลยทีนี้แม่ย่าแบบว่า
Very good.
แม่ย่าติดใจจ้ะ ถุงอย่างใหญ่เลยย่าบอกกินหมดแท้ๆคนเดียว
Sawateka. Very good. Sweet.
ย่ากินขนุนจ้ะ เด้อย่าชอบ ย่าบอกอร่อยหวานดี
Mmm.
ย่าบอกอร่อยมากๆเลย
Mmm.